แปรงสีฟัน Sparkle Ionic ต่างกับแปรงสีฟันธรรมดายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกค่ะ แปรงสีฟัน Sparkle Ionic นะคะ สามารถเปลี่ยนหัวแปรงได้ค่ะ และขณะแปรงฟันนะคะ จะปล่อยประจุลบขณะแปรงฟันนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นช่วยลดคราบพลักที่ก่อให้เกิดหินปูน แล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากนะคะ ขนแปรงไมโครไฟนุ่มแล้วก็เรียวเล็กเป็นพิเศษเลยค่ะ สามารถเข้าไปในร่องลึกๆ ซอกฟันแล้วก็เหงือกนะคะ ช่วยให้ฟันขาวสะอาด โดยไม่ทำลายเนื้อฟันเลยค่ะ แปรงสีฟัน Sparkle Ionic นะคะ จะมีแบตนะคะฝังอยู่ตรงแถบแม่เหล็ก เราสามารถที่จะเช็คได้ว่าแปรงตัวเนี้ยมีแบตอยู่หรือเปล่านะคะ โดยการกดปุ่มจะมีไฟสีแดงขึ้นมานะคะ โดยแบตสามารถใช้งานได้ถึง 2 ปีโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเลยนะคะ แต่แนะนำว่าควรเปลี่ยนหัวแปรงทุก 3 เดือนนะคะสำหรับคนดัดฟันสามารถใช้ได้เลยค่ะ เทียบราคาแปรงจากที่อื่นแล้วแนะนำว่ากดสั่งจากตะกร้าที่ปักให้ได้เลยนะคะ ก่อนของจะหมดค่ะ